ไม่บอกลูกวันนี้ลูกก็ไม่รู้หนูก็ไม่รู้ใช่ไหมลูก
ไม่รู้ครับ
เนี่ยต่างคนต่างช่วยกันนะครับ บ้านนี้มีมอเตอร์ไซค์
ไข่แดงออก
อยู่คันเดียวใช่ไหมลูก
ใช่
คันเดียวนะลุงนะ พาขึ้นมาขับมอเตอร์ไซค์ไปไหนก่อน
ไปส่ง
เป็นไข่ที่น่าเกลียดที่สุดในโลกเลย
ใครขับครับ ลุงขี่นะตอนนี้ลุงขนาดนี้ตอนนี้ยังไม่ไหวต้องนั่งแล้วนะ
โอ้ ยสดชื่นดี
ผมจะขี่เขาก็ไม่ให้ผมขี่เขากลัว
อ๋อลูกเนี่ยจะขี่ก็ไม่ยอม
ครับผมเขาจะขี่เอง
นี่กินอันนี้จ้ะ
ทำไมไม่ให้หลานขี่ล่ะลุง
ไม่ไว้ใจครับ
ไม่ไว้ใจแล้วตัวเองขาก็ล้ม พาหลานไปส่งที่ที่ทำงานเหรอครับ
ครับ
อ้าวพาไปตอนเช้าเหรอฮะใช่ครับพาไปตอนเช้าพอส่งยายไปไหนต่อครับ
กินอะไรคะ
ไข่อยู่
อ้าวไม่กินไข่แดงอ่ะ
ครับ
เฮ้ยปอกไปกินไปสิเนี่ย
ไปรับใครฮะ
รับหลาน
คนนู้นกินป่ะจ๊ะ
ต้องกลับไปรับหลานไปไหน
เนี่ย
อ้าวคนก็กิน
ฮะ อ๋อมากินข้าวบ้าน
วาย
ข้าวบ้านแล้วไปไหนต่อฮะ
วาย
พอส่งหลาน
กินไข่ด้วยนะปอกไข่กินไข่ด้วย
แล้วพอส่งหลานไปแล้วทำไงอีกที่ขับมอเตอร์ไซค์ไปมานี่นะ
โอ้โหตายแล้ว
ไอ้บอกเลย
ส่งยายกลับบ้านแล้วมา
สี่ฟอง
อืม
รับยายไปตลาดนะสิ
ไปราชบุรี
แล้วมันก็ขายของนี้เนาะ
โอ้ย
มารับหลานกลับบ้าน
อร่อยไหมคะ
แล้วเมื่อก่อนนี้ทำรองเท้าอยู่
ไป ไป
ครับ
ตายกินไข่ตุ้ยตุ้ย
เวลาน้อย พอรับหลาน
โอ้ยตายแล้วตายแล้ว
มีมอเตอร์ไซค์คันเดียวก็ต้องไปมาอย่างเงี้ยเนาะ
จะหมดไข่แล้วกี่ลูกนะฮะ
ใช่ครับหลานไปล้มไหม
ว้ายคนนี้ก็เคี้ยวตุ้ยตุ้ยนี่คนนี้อาโปนะคะเอ้ยวันนี้ปอกไข่
ได้อยู่ที่นั่ง
ช่วยยายปอกไข่นะคะ
ยาย
ยายจ๋า
อะไรครับ
ไข่ก็จะหมดนะคะ อุ้ยตายแล้วกิน
ยาย
โอ้ตายแล้ว
หลาน
โอ้ยไหนไหนเช็คดูเช็คดูห่วงยางดิ ตายห่วงยางก็ใหญ่เนี่ยยังไงกันเนี่ยอยากกินไข่แต่ไข่สำลักลงนะ
ไม่เคย
อย่ากินเยอะกว่านี้ไม่เอาให้กินเยอะๆไม่ได้หรอก เดี๋ยวติดคอนะจ๊ะ
มันไม่ไหวครับ จริงๆมันไม่ไหวหรอกมันไม่ไหวต้อง
เอาน้ำไหม
ให้ลุงนั่งได้
เก้าอี้ให้ลุงนั่งได้โอ้โหเก้าอี้มาแล้ว
คนนี้ก็ใจดีดีเนาะ
ปัญญาปันสุขนะจ๊ะ
ค่ะปอกไข่คือวิธีการ
วิธีการปอกไข่เหรอคะ โอ้โหคนนี้ปอกเก่งจริงนะเนี่ย
ทำเสร็จแล้ว
โอ้โหลูกสวยลูกนี้สวยจุ ลูกนี้ไข่ไม่แตก เก่งจังนะ
อันไหนที่ไต่กินเลยค่ะ
จริงอ่ะ ว้าว แตกกิน
อย่างเช่นอันเนี้ยเนี่ย
ว้าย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 
แม่บอกว่าแม่จะคืนโทรศัพท์
เลย
อันนี้
ดู
ไม่ได้คืนมาหลายวันละ
เลย
โอ๊ยหลายอาทิตย์แล้วตั้งหากล่ะ
ช่วยยายปอกไข่ยายจะทำพะโล้เหรอคะ ยายทำพะโล้ให้หลานทานนะคะ
นี่นะคะการที่บอก
โอเคโอเคเอาไข่ร่วงพอละพอละพอละอย่าเอาไปทิ้งไปไข่ร่วงหมดแล้วลูกไป
จับมันสองแก้วเติมน้ำให้ค่ะ
อร่อยไหมคะ
กินไหม
กินดิ
มาสิ โอ้ยอยากกินแฮม อยากกินแฮมเบอร์เกอร์ ส้มโอ จะถ่ายคลิปไปทำเพราะอะไรคะคุณตระ
เดี๋ยวจะไปลง YouTube จ้ะ
โอ้ยจะลงไปทำไมคะ
ทำได้สวยเลยค่ะทำได้สวย
นี่นะคะอยากกินของฉัน น้ำอยู่ไหนฉันจะกิน เอาน้ำมาสองแก้ว
น้ำอะไรจ๊ะ สองคนกำลังกินเลยค่ะตาก็แอบถ่าย นะจ๊ะเดี๋ยวชมใน YouTube นะจ๊ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์มันกันเยอะๆอย่าลืมกดไลค์มาเยอะๆ
อ่ะกดไลค์หน่อยกดไลค์หน่อยกดไลค์หน่อย
กด subscribe ด้วยนะ
เหรอ กด subscribe ด้วย